สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูจะมาสอนวิธีต่อดอกนะคะ ต่อดอกทั้งทั้งสามสี่ด้านนี้เลย สำหรับลายนี้นะคะ ดอกแรกที่เราจะต่อที่เป็นต้นดอกนี้เราจะต้องทำเป็นดอกที่สมบูรณ์ก่อนนะคะ คือครบทั้งสี่ด้าน ดอกที่เราจะต่อเนี่ยเราจะทำให้มันสมบูรณ์ไม่ได้ นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะต่อกันไม่ได้ เราก็จะถักมา อันนี้มันจะเป็นต่อแค่สองจุดเนาะ จุดนี้นะคะ มันจะเป็นมุมนี้กับมุมนี้ จะเป็นมุมนี้กับมุมนี้นะคะ เราก็จะทำดอกที่เราจะต่อ เราก็ทำให้มันสมบูรณ์แค่ ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะเหลือด้านนี้ไว้เชื่อมกัน อันนี้เราก็ถักมาครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือสอง อันนี้ก็อ่าครึ่งหนึ่งก็คือสองโซ่ หยิบตัวที่จะต่อมา อ่าแทงลงไป พันขึ้นมา พันออกไป นะคะ แล้วก็โซ่สอง อ่ะแทงมานี้ โซ่สอง หันกลับมานี้ โซ่สอง หันกลับมานี้ โซ่สอง สลับมานี้ เราจะใช้โซ่สองเชื่อมนะคะสำหรับลายนี้ อ่าพอมาถึงตรงนี้อ่ะ ไล่ไหมหมดก่อน พอมาถึงตรงนี้นะคะ ใช้โซ่ธรรมดาเชื่อม โซ่สอง แล้วก็ลงตรงช่องนี้อีกหนึ่งครั้ง นะคะลักษณะของการเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ จะเชื่อมง่ายๆอย่างนี้เลย นะคะพอมาถึงตรงนี้เราก็โซ่ห้า ตรงนี้ ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะมาทำด้านที่เหลือให้มันสมบูรณ์นะคะ เรามาดูลักษณะของการจบแถวนะคะอ่าโซ่ห้าลงนี้ ดึงผ่านไปเลย เก็บแถวใหม่ด้วยล่นโซ่นะคะดึงผ่านไป ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับวิธีต่อดอก คราวนี้ครูจะต่อให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะคือมุมตรงนี้ ก็ถักให้มันสมบูรณ์แค่ด้านเดียวนะคะ โซ่สอง หยิบตัวที่จะต่อขึ้นมาเราต่อตรงนี้เราเชื่อมตรงนี้เนาะ โซ่สอง หันกลับมาช่องเดิม โซ่สอง ลายนี้เราจะใช้โซ่สองเชื่อม ตลอด อ่าอย่าลืมนะคะพอมาช่องนี้เราจะต้องลงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หันกลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันครบ เรามาดูนะคะคราวนี้เราจะต่อมุมนี้มุมนี้มุมนี้นะคะ เราจะต่อสามมุมนี้เราก็จะต้องเริ่มจากแถวแรกเลยนะ นะคะ อันนี้คือแถวดอกใช่ไหมแล้วเราจะเริ่มแถวแรก ที่เป็นแถวโซ่ที่เราจะเชื่อมนะคะต้องเริ่มจากดอกแรกเลย เราล่นแถวก่อนล่นโซ่ก่อนหนึ่งครั้ง โซ่สอง อ่ะหยิบตัวที่จะเชื่อมมา โซ่สอง หันกลับมา โซ่สองต่อปกติมา สำหรับที่ต่อสามมุมอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ต้องเริ่มจากแถวแรกเลยนะคะ เริ่มจากแถวแรกแถวโซ่แรกเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิน อันนี้เรามาถึงด้านริมที่มันไม่สมบูรณ์เราทำให้มันสมบูรณ์นะคะ อันนี้เราก็เก็บ ซ่อนโซ่ให้เรียบร้อย มาดูลักษณะของดอก ลักษณะของดอกเมื่อต่อครบ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเราก็จะต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆทำเสื้อทำหมอน ทำผ้าคลุมโต๊ะผ้าคลุมเตียง แล้วแต่เรานะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับลายนี้ วิธีต่อดอก